สวัสดีครับผมสวัสดีกันอีกครั้งนะครับกับผมอะนะครับที่ฟาร์ม Heropom ของเราเหมือนเดิมนะครับวันนี้นะครับผมพาสุดหล่อนะครับลูกคุณพ่อหนูดีนะคนนี้เป็นสีปาร์ตี้คำว่าสีปาร์ตี้คืออะไรเป็นตัวสีขาวๆแบบนี้ใช่ไหมครับแล้วก็จะมีแต้มๆสีส้มสีเทาแบบนี้นะครับเขาก็เลยจะเรียกว่าสีปาร์ตี้ color นะครับหรือว่าบางคนจะใช้คำว่าสีแฟนซีนั่นเองทีนี้เรามาดูความน่ารักของคนนี้กันบ้างว่าจุดเด่นคืออะไรแน่นอนผมให้ความน่ารักของเรื่องของจมูกเนี่ยหน้าสั้นมากๆเลยลักษณะโดยรวมของหน้าจะเป็นสไตล์เหมือนหน้าตุ๊กตานะครับหน้าจะสั้นๆตากลมๆน่ารักมากๆนะครับตัวสั้นขาสั้นด้วยนะสำหรับลูกคุณพ่อหนูดีคนนี้หล่อสุดๆเลยเห็นไหมครับนี่ตัวเล็กๆน่ารักเห็นไหมครับทรงการยืนตัวสั้นมากๆเลยนะครับใครชอบสไตล์แบบตัวเล็กๆขาสั้นๆแบบนี้นี่ได้เลย ลูกคุณพ่อหนูดีครับผมสีปาร์ตี้ นี่ตัวเล็กนะครับตัวค่อนข้างเล็กน่ารักเชียวนะครับผมอ่ะแล้วมาแต่ว่าน้องเนี่ยจะไม่เป็นสีแบบสีส้มเข้มตรงตรงหน้ากากเท่าไหร่นะครับจะเป็นสีเอ่อส้มอ่อนๆจะดูน่ารักนะครับสบายสบายๆนะครับจะไม่ได้ดูดูแบบเป็นขาวแล้วเป็นส้มเข้มตัดอะไรขนาดนั้นนะครับนี่ก็จะเป็นสไตล์ประมาณนี้น่ารักน่ารักตัวน้อยๆอ่ะดูดูดูความซนดูความซนโอ้โอ้ดูความซนดูความซน ตัวเล็กแต่แสบเหลือเกินเนี่ยเราอะตัวเล็กแต่แสบเหลือเกินน้องเป็นเพศผู้นะครับผมสองเดือนกว่าแล้วนะน้องเป็นเพศผู้สองเดือนกว่าแล้วนะครับผมแต่ว่ายังตัวเล็กอยู่นะครับยังตัวเล็กน่ารักเชียว ขนกำลังพองเลยขนกำลังพองเลยครับลูกคุณพ่อหนูดีตากลมเชียวจมูกก็เป็นสีดำนะครับคนนี้จมูกเป็นสีดำนะครับน่ารักมากๆเลยโอเคถ้าใครนะครับท่านใด อยากจะเข้ามาชมตัวจริงของน้องนะครับอยากจะมาเห็นความน่ารักของตัวเป็นๆอยากมาสัมผัสลองดูก็สามารถนัดล่วงหน้าอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับมาที่ฟาร์ม Heropom ของเราได้นะครับก็มาที่นี่ไม่ต้องเอาอะไรมาเลยนะครับผมอ่า ของเรามีบล็อกมีอะไรมาให้เรียบร้อยนะครับเวลาเอากลับบ้านอย่างนี้นะครับสำหรับของใช้ต่างๆนะครับพวกคอกผ้ารองถาดฉี่ขวดน้ำถ้วยอาหารอ่ะถ้วยอาหารตอนนี้เรามีแถมด้วยถ้วยอาหารเรามีแถมด้วยไม่ต้องซื้อนะครับของใช้อะไรต่างๆพวกนี้เรามีทั้งหมดเลยนะครับสำหรับที่ฟาร์ม Heropom ของเราก็สามารถช้อปปิ้งแล้วกลับบ้านได้เลยไม่ต้องไปแวะที่ไหนนะครับผมแล้วก็มีราคาพิเศษให้ด้วยนะครับมีราคาเป็นเป็นเซตโปรโมชั่นอะไรอย่างนี้ให้ด้วยเพราะฉะนั้นมาที่นี่ซื้อครบจบที่เดียวจริงๆสำหรับฟาร์ม Heropom นะครับแล้วก็ฝากตัวนี้ไว้ด้วยนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวขนฟูของเรานะครับ ตัวนี้ดีมากๆเลยนะครับนำเข้าจากนอร์เวย์นะครับบำรุงข้อสะบ้านะครับ ข้อสะโพกบำรุงเรื่องผิวเรื่องขนนะครับ ให้น้องๆนะครับสำหรับน้องปอมโดยเฉพาะเลย และแน่นอนใช้กับสายพันธุ์อื่นได้ด้วยนะครับ น้องแมวก็ได้นะครับ น้องหมาที่เป็นสายพันธุ์อื่นใช้ได้หมดที่มีปัญหาเรื่องข้อสะบ้าเนี่ยแนะนำให้ใช้ตัวนี้เลยเห็นผลเร็วมาก ส่วนเรื่องขนเนี่ยก็ภายใน สิบสี่ วันนะครับ เห็นความแตกต่างขึ้นมาทันทีฝากไว้ด้วยสำหรับผลิตภัณฑ์ขนฟูตัวนี้นะครับ วันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนสำหรับสุดหล่อคนนี้นะครับ เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปเราดูความดุกดิกแสนซนของเขาเนาะจะได้เห็นนิสัยการวิ่ง movement อะไรต่างๆของน้องด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ตอนท้ายนะครับ สวัสดีครับ